สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เอ ไอ อย่าง ChatGPT ถึงตอบคำถามได้แม่นยำ แถมยังอิงกับข้อมูลใหม่ ๆ ได้อีกด้วย คำตอบของเรื่องนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Retrieval Augmented Generation หรือ RAG นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ มาจากหมอกิม เอ ไอ Academy ครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ปด้วยกันทั้งหมด ห้า ส่วนครับ เริ่มจากคำถามพื้นฐานเลยว่าทำไม เอ ไอ ต้องค้นข้อมูลด้วยล่ะ แล้ว RAG มันทำงานยังไงกันแน่ จากนั้นไปดูตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ ที่เราอาจจะเคยผ่านตากันมาแล้ว แล้วค่อยไปแง้มดูเบื้องหลังการทำงานของมันกัน ก่อนจะปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้ากับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Agentic RAG ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย หลายคนอาจจะมองว่า เอ ไอ นี่มันรู้ทุกอย่างบนโลกใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย แม้แต่ เอ ไอ ที่เก่งที่สุดก็ยังมีเรื่องที่ไม่รู้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราไปถาม เอ ไอ ด้วยคำถามแบบนี้ว่า เฮ้ ทำไมโรงแรมที่แวนคูเวอร์สุดสัปดาห์นี้มันแพงจังเลย เอ ไอ แบบทั่ว ๆ ไปเนี่ยอาจจะตอบได้แค่กว้างๆว่า อ๋อ คงจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างมั้งครับ แต่มันบอกไม่ได้ครับว่าเป็นอีเวนต์อะไร เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลล่าสุดแบบเรียลไทม์นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นคนอย่างเราๆเวลาเจอคำถามแบบนี้ เราจะทำสองอย่างใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยคือ ค้นข้อมูลก่อน อาจจะเปิด Google ดูว่า เอ๊ะ สุดสัปดาห์นี้มันมีคอนเสิร์ต มีงานประชุมหรือมีอะไรกันแน่ พอได้ข้อมูลมาปุ๊บ สเต็ปที่ สอง เราถึงจะเอาข้อมูลนั้นมาใช้เหตุผลเพื่อสรุปออกมาเป็นคำตอบ ซึ่งนี่แหละครับ คือหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย ปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดกับแค่คนนะครับ พวกโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ย ก็มีจุดอ่อนเดียวกันเลยครับ คือมันไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน หรือข้อมูลที่เป็นความลับภายในบริษัทที่มันไม่เคยถูกเทรนมาก่อนได้เลย นี่คือช่องโหว่ใหญ่เลยครับ ที่ทำให้คำตอบของ เอ ไอ อาจจะไม่อัปเดตหรือไม่ถูกต้อง และเมื่อมีปัญหาแน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีทางออก ซึ่งทางออกที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละครับ มีชื่อว่า RAG มันคือเทคนิคที่จะมาช่วยให้ เอ ไอ ก้าวข้ามกำแพงความรู้ที่จำกัดนี้ไปได้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำงานยังไง RAG หรือ Retrieval Augmented Generation นะครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันคือการติดอาวุธเพิ่มให้กับ เอ ไอ ครับ โดยอาวุธชิ้นแรกคือความสามารถในการค้นหาข้อมูลหรือ Retrieval เหมือนกับว่าเราติด Google เข้าไปในสมองของ เอ ไอ เลย และอาวุธชิ้นที่ สอง คือ ความสามารถในการสร้างคำตอบหรือ generation ที่มันมีอยู่แล้ว พอเอา สอง อย่างนี้มารวมกันปุ๊บ RAG ก็คือการทำให้ เอ ไอ สามารถไปค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาก่อน แล้วค่อยเอาข้อมูลนั้นมาเรียบเรียงเป็นคำตอบที่ฉลาดขึ้นนั่นเองครับ เห็นภาพความแตกต่างชัดเลยใช่ไหมครับ ลองนึกดูนะครับว่า แอล แอล เอ็ม แบบเดิมๆ เนี่ย เหมือนเป็นนักปราชญ์ที่อ่านหนังสือมาเป็นหมื่นๆเล่ม แต่ความรู้ทั้งหมดจะหยุดอยู่แค่วันที่อ่านเล่มสุดท้ายจบ ในขณะที่ระบบ RAG เนี่ยคือนักปราชญ์คนเดียวกันเลยครับ แต่มีอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกอยู่ตลอดเวลาทำให้ความรู้ของเขาเนี่ยทั้งทันสมัยและกว้างกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลยครับ กระบวนการทำงานของมันก็เรียบง่ายมากครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นเอง ขั้นแรกคือ retrieve ครับ เหมือนเราส่งนักสืบ หรือที่เรียกว่า retriever ไปค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากคลังความรู้มาก่อน พอนักสืบได้ข้อมูลมาแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง คือ augment ครับ คือการเอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมาแปะรวมกับคำถามเดิมของเรา กลายเป็นคำถามฉบับอัปเกรดที่มีข้อมูลแน่นขึ้น และสุดท้ายขั้นตอนที่ สาม generate ครับ เราก็แค่ส่งคำถามที่อัปเกรดแล้วเนี่ยไปให้ เอ ไอ ตอบ ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบที่ได้ออกมา มันก็จะสมบูรณ์และถูกต้องมากขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ พอเห็นภาพการทำงานเบื้องหลังกันไปแล้วคำถามต่อมาก็คือ และในชีวิตจริงเนี่ย เราเจอเทคโนโลยี RAG นี้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วจะพบว่ามันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ต้องบอกว่าการใช้งานมันหลากหลายมากจริง ๆ ครับ ตั้งแต่พวกแชทบอทของบริษัทที่เราคุยด้วยเวลาจะติดต่อสอบถามข้อมูล ที่มันสามารถดึงข้อมูลส่วนตัวของเรามาตอบได้แบบเป๊ะๆ หรือผู้ช่วยเขียนโค้ดที่สามารถแนะนำโค้ดที่ถูกต้องได้ เพราะว่ามันไปอ่านเอกสารทั้งหมดในโปรเจกต์ของเรามาแล้ว ไปจนถึง เอ ไอ ที่ช่วยคุณหมอวินิจฉัยโรคโดยอิงจากงานวิจัยล่าสุด หรือแม้กระทั่งผลสรุปสั้นๆ ที่เราเห็นบนหน้า Google Search เวลาค้นหาข้อมูลนั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้มี RAG เป็นฮีโร่อยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลย ทีนี้เราลองมาเปิดฝากระโปรงของ RAG กันดูหน่อยดีกว่าครับว่า อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้มันทรงพลังและมีประสิทธิภาพได้ขนาดนี้ คุณแอนดรู เอ็น จี ซึ่งเป็นกูรูด้าน เอ ไอ ได้ชี้ให้เห็นถึงการพัฒนาที่สำคัญมากอย่างหนึ่งครับ คือ แอล แอล เอ็ม รุ่นใหม่ๆ เนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่า context window ที่ใหญ่ขึ้นมาก ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า context window ก็เหมือนกับโต๊ะทำงานของ เอ ไอ ครับ เมื่อก่อนโต๊ะอาจจะเล็กมาก วางเอกสารได้แค่ไม่กี่แผ่น แต่ตอนนี้โต๊ะมันใหญ่เบ้อเริ่มเลยทำให้เราสามารถเอาข้อมูลที่ RAG ไปค้นหามา มาวางให้ เอ ไอ ดูได้ทีละเยอะๆ มันก็เลยเข้าใจภาพรวมและบริบทได้ดีขึ้นมากทำให้ RAG ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนประโยชน์หลักๆของ RAG ที่ทำให้มันโดดเด่นมาก ๆ เลยก็คือ หนึ่ง. มันช่วยลดปัญหา เอ ไอ มโน หรือที่เรียกว่า Hallucination เพราะทุกคำตอบต้องอิงจากข้อมูลจริงที่มันหามาได้ สอง. มันเข้าถึงข้อมูลล่าสุดได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินและเวลามหาศาลไปเทรนโมเดลใหม่ทั้งหมด สาม. เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปยังแหล่งข้อมูลได้ด้วยว่า เอ ไอ ไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหน และสุดท้ายการอัปเดตข้อมูลก็ง่ายมากครับ แค่โยนเอกสารใหม่ๆ เข้าไปในคลังความรู้ของมันเท่านั้นเอง เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นไปอีก เราอาจจะมองว่าตัว Retriever เนี่ยก็เหมือนกับบรรณารักษ์ส่วนตัวของ เอ ไอ เลยครับ คือมีหน้าที่คอยไปค้นหาและหยิบเอกสารที่ถูกต้องจากคลังความรู้ขนาดใหญ่มาให้ เอ ไอ ใช้ในการตอบคำถาม เป็นการแบ่งงานกันทำที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากครับ และในส่วนสุดท้ายนี้เราจะไม่ได้อยู่แค่กับปัจจุบันแล้วนะครับ แต่จะพาทุกคนไปดูอนาคตที่น่าตื่นเต้นของเทคโนโลยีนี้กัน ซึ่งก็คือ Agentic RAG มันคือวิวัฒนาการขั้นต่อไปที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับ เอ ไอ ไปเลยก็ได้ครับ Agentic RAG คำนี้คือสิ่งที่นักพัฒนา เอ ไอ ทั่วโลกกำลังจับตามองกันอยู่ตอนนี้เลยครับ มันคือการยกระดับ RAG แบบเดิมๆ ขึ้นไปอีกขั้น จากระบบที่แค่ค้นหาตามคำสั่งของเรา ไปสู่ระบบที่สามารถคิดและตัดสินใจค้นหาได้ด้วยตัวเองครับ ความแตกต่างที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ RAG แบบดั้งเดิมเนี่ยมนุษย์อย่างเราเราต้องเป็นคนเขียนโค้ดเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์การค้นหาทั้งหมดว่าต้องหาแบบไหนหาจากที่ไหน แต่สำหรับ Agentic RAG ตัว เอ ไอ เองจะเป็นคนตัดสินใจเลยครับว่าจะค้นหาอะไร จะค้นหายังไง และจะค้นหาข้อมูลเพิ่มอีกดีไหม เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดออกมาครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญในวันนี้อีกครั้งนะครับ RAG ก็คือ เอ ไอ ที่ค้นข้อมูลเป็น ประโยชน์หลักๆของมันก็คือการสร้าง เอ ไอ ที่ให้คำตอบแม่นยำและเชื่อถือได้ และอนาคตของมันก็คือ Agentic RAG หรือ เอ ไอ ที่คิดและค้นหาข้อมูลเองได้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับ อยากให้มองว่า RAG ไม่ใช่แค่เทคนิคอะไรที่ซับซ้อนนะครับ แต่มันคือสะพานที่สำคัญที่สุดที่จะเชื่อมระหว่างข้อมูลที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลภายในบริษัท รายงานการประชุม หรือความรู้เฉพาะทางต่างๆ เข้ากับพลังสมองของ เอ ไอ เพื่อสร้างสรรค์เครื่องมือที่ฉลาด และเข้าใจเราได้อย่างแท้จริงครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่า เมื่อ เอ ไอ สามารถตัดสินใจค้นหาข้อมูลที่จำเป็นได้ด้วยตัวของมันเอง โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน และเราพร้อมสำหรับยุคของ Self-Retrieving เอ ไอ แล้วหรือยังครับ